สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผ่าแตงโม แตงโมลูกนี้ซื้อมาตั้งแต่คือ1 เดือนแล้วนะคะ จะมาดูว่าจะเสียไหม ซื้อลูกโตเกินไปมันจะมีลูกเล็กราคาเดียวกันเป็นลูกเล็กๆ วันนี้ชิมลูกนี้ก่อน แล้วจะไปซื้อลูกเล็ก มาชิมนะคะ ว่าอันไหนมันจะหวาน ขอโทษนะคะ ถ้าหากว่ามองเห็นเศษอะไรติดซอกฟัน เพราะว่าเมื่อกี้ทำคลิปกิน ลูกกระบองเพชรกับแก้วมังกรค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างมันจะมีเม็ดเหมือนกับเม็ดงาค่ะ แล้วก็ทำคลิปนี้ต่อเลย จะมาผ่าแตงโมนะคะว่าจะเสียหรือเปล่าค่ะ ใช้มีดไหนดี ผ่า ดูว่าจะเสียไหม อุ้ยทำไมเอียง โหผ่ายากเหมือนกันนะเนี่ย แต่เบี้ยว ผ่าเอียง ผ่าเอียง <laughs> ฮะ โห ผ่ายากพอสมควรเนี่ย ไม่เคยผ่าแตงโมลูกแบบนี้เลย มันอยู่ที่มีดด้วยค่ะ มีดต้องบางจริงๆนะนี่มีดมันไม่บาง มันหนาตรงเนี้ยค่ะ มันเลยทำให้ผ่าออกมาเป็นเฉียงๆ โห ดูสิ โอ้ย เดี๋ยว ไม่เสียนะเนี่ย นี่ แตงโมไม่เสีย นี่ไงคะ ไม่มีเม็ดด้วยนะ แต่ว่าเปลือกหนา นี่ เปลือกหนา ในที่สุดก็ผ่าได้ คราวนี้ผ่าเสร็จก็ชิมว่าหวานไหมค่ะ จะดูที่ว่าหวานไหม ผ่าออกมาไม่สวย วางไว้ตรงนี้ก่อน ไม่มีใครช่วยกินอีกนะเนี่ยค่ะ กินคนเดียว ไม่หมด ผ่าต่อ เม็ดขาวๆเนี่ยเหมือนกับแตงโมอ่อน ต้องคว่ำแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ ล้นจาน ต้องเอาออกจากจาน โอ้โห ไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ได้แล้ว มันผ่าไม่ได้ ทำไมมันยากเย็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ คราวนี้ก็ชิม ว่าจะหวานไหม คราวนี้ชิมชิ้นเล็กก่อน โอ้โหหวานหวาน หวานค่ะ ลูกนี้8 เหรียญ เม็ดมันขาวๆแต่เนื้อกับหวาน ผ่าอีกไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าผ่าอีกเละแน่ นับภาษาอะไรกับทุเรียนขนาดแตงโมยังผ่ายากขนาดนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเม็ดยังขาวอยู่เลย เม็ดขาวๆแบบนี้มันก็เป็นบักโม่อ่อนเด้อเนาะค่ะคันบ้านเฮาน่ะ โอ้ผ่ายากผ่าเย็น เปลือกมันหนาด้วยแน่ๆเลยค่ะมันผ่ายาก ผ่ายากมาก นี่ เนี่ยอยากจะผ่าแบบนี้แต่ว่าให้เป็นชิ้นเล็กๆหมดสิทธิ์แล้วค่ะมัน เปลือกมันหนาเกิน ที่ไปร้านอาหารจีนอยู่ร้านหนึ่งมันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์แล้วไปเห็นแตงโมที่ไปร้านนั้นเพราะว่าอยากกินแตงโม เขาผ่าแตงโมวางเอาไว้บางลูกก็ไส้ ก็เสียแล้วค่ะ หวาน หวาน หวานนะเนี่ย โหเก็บไว้เป็นเดือนยังไม่เสียเลย แต่ไม่ถือว่าหวานจัดมันเปรี้ยว ตรงเนี้ยหวานแต่ตรงเนี้ยจืดๆเนี่ยค่ะตรงเนี้ย สมัยเด็กๆอยู่โรงเรียนกินนอนวันไหนที่มีแตงโมค่ะจะมีเด็กนักเรียนฉี่ราดที่นอนหลายคนเลยแหละ พี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกันน่ะ แกชอบซื้อแตงโม มันจะมีตลาดฝรั่งอยู่ตลาดหนึ่ง เดือนหนึ่งจะมีอยู่วันหนึ่งค่ะที่ลดราคาแตงโมน่ะ ลูกเท่านี้ประมาณลูกโตกว่านี้ค่ะ ประมาณ2เหรียญกว่า ถูกนะ แต่ว่าเดือนละหน ตอนนี้ผ่า <laughs> เละแล้ว มันต้องคอยระวังด้วยไงคะ มันต้องคอยระวังกลัวมันจะหก มันเลยทำให้ผ่าได้แบบเนี้ย ไม่ถือว่าหวานจัด แต่ก็ใช้ได้ ก็ยังดีกว่าที่ไส้ตรงนี้ล้ม ถ้าไส้ตรงนี้ล้มแล้วมันกินไม่ได้แล้วค่ะ แตงโมอ่ะ บาดนี้สิเว้าให้ฟังตอนเรียนอยู่มศ3ช่วงนั้นกลับไปเรียนอยู่โรงเรียนจังหวัดบ้านเกิดค่ะ ที่นี่สมมุติว่ามื้อนี้สอบแล้วหมู่ที่เรียนอยู่ห้องเดียวกัน เพิ่นมีสวน เพิ่นเป็นคนบ้านเพิ่นอยู่ในจังหวัด แต่ว่าโตเจ้าของเองบ้านอยู่อำเภอห่างจังหวัดออกไปอีก18กิโลค่ะ หมู่คนนั้นแล้วก็ชวนกันซั่นตั่วค่ะว่า สอบแล้วแล้ว ไปขี่จักรยานไปกินข้าวป่าอยู่สวนเรา สวนเรามันก็สิมีเรือนอยู่ในหั้นเรือนหลังใหญ่ คือไปอยู่ได้เลยนะเรือนน่ะค่ะ ทีนี้ก็ขี่จักรยานอยู่ต่างจังหวัดเขาสิขี่จักรยานเด้ค่ะ ก็ขี่จักรยานซ้อนกันไปหูไกลเด้ผ่านโรงพยาบาลอีก ไกลโหซั่วสิฮอดสวนมศ3ก็ยังมีกำลังวังชาหลายอยู่น่ะค่ะพอไปฮอดบักโมนี่หน่วย มันเป็นหน่วยเปลือกดำก็นี่ เปลือกดำก็นี่ค่ะ หลายคนสิรู้เนาะโอ้อันนั้นปีใดล่ะ อยู่มศ3ก็อายุ10จำบ่ได้แล้ว10กว่าเนี่ยค่ะบัดนี้ก็ตำบักหุ่งกันเนี่ยกินบักโมถือบักโมมาบักโมหน่วยละ50สตางค์นึงเด้ค่ะตอนนั้นแต่ว่าอยู่ในสวนเราบ่มีบักโมเด้ต้องไปซื้ออยู่ไร่ที่เขาเจ้าปลูกบักโมถือบักโมมาหาลางคนก็เฮ็ดหลุดมือตกลงขี้ดินหน่วยละ50ตังค์ค่ะปีสมัยพุ่นน่ะหลายหลายเด้บักโมนะแล้วจังหวัดนั่นน่ะเป็นจังหวัดที่ปลูกบักโมหลายนำค่ะพอกินไปกินมาส้มซ้ำส้มคือว่าซื้อบักโมแบบนี้อีกมันส้มค่ะส้มแล้วก็กัดปากโอ้มาส้มแท้เนาะหมาหาลางโตกินบักโมเด้หมาบ้านเฮาน่ะเคี้ยวบักโมดังอยู่กวบกวบอยู่ จางเจียวเร็วอยู่บาดนี้ค่ะ แต่ก็บ่ถิ่มเนี่ยค่ะ ตั้งว่า8เหรียญ เงือบตรงที่ว่าในมันยังเป็นสีขาวๆอยู่ มันเป็นหยังมันหวานแหน่จักหน่อยเหรอเนาะค่ะ แสดงว่าเก็บบักโม่อ่อนมาขายเด้เนี่ย มันเป็นพันธุ์มันอยู่ค่ะ พู้นน่ะ มีในดำอยู่ในเดียว เนี่ย มันบักโม่อ่อนคักๆนี่แหล้วค่ะเนี่ย <coughs> โอ้ย จำมักจำบาดเนี่ย <coughs> เว้าความเก่าอีกแล้ว ที่ว่าบ้านที่มาล่างพ่อเพิ่นไปอยู่แผนกศึกษาของอำเภอนั่นนะคะ อยู่หม่องอนามัยนั่น แพทย์ผู้หนึ่งเพิ่นปลูกบักโม่ไว้ แต่มันเป็นหน่วยยาวๆเด้ค่ะ สมัยนั้นบักโม่มันสิเป็นหน่วยยาวๆ สีเขียวอ่อนๆน่ะ เด็กน้อยอยู่ที่ว่าการลูกพวกข้าราชการที่ว่าการ เพิ่นชวนกันว่ายามกลางคืนพากันไปลักบักโม่เด้อว่าซั่นน่ะ โอ้โหย ไปลักบักโม่แพทย์ผู้นั้นเพิ่นมา มีตั้งแต่หน่วยใหญ่ๆ ซะว่าเด็กน้อยขี้ดื้อค่ะ อย่าสิเฮ็ดตามเด้อค่ะ อันนี้เว้าให้ฟังเรื่องว่าเด็กน้อยดื้อซื่อๆค่ะ เพราะว่าผู้นั้นเพิ่นปลูก เพิ่นบ่ได้ปลูกขายอยู่แล้ว ที่ของอนามัยมันว่างหลาย เพิ่นก็เลยปลูกค่ะ แม่นไปขอเพิ่น เพิ่นก็ให้อยู่แล้ว แต่ว่าเด็กน้อยเฮาดื้อ ก็เลยชวนกัน เป็นพวกเด็กน้อยผู้ชาย กินไปกินมาส้มซ้ำ พุ้นน่ะ น้ำฮาดแขนปานเด็กน้อยพุ้นเด้อเดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้ เบิ่งดูค่ะ เฮาก็กินได้เท่าเนี่ย ใส่เบิ่งกันเนอะ บางอัน กินไปกินมา มาสั่งส้มแท้ ปาดบ่ได้ดอกค่ะ พุ้น น้ำก็สิย้อย ย้อยลงแขนศอกพุ้นเด้บาดนี้ บักโม่มาสั่งขายแพงแท้นอค่ะ อยู่บ้านเมืองนี่ เขาปลูกได้นำเด้ค่ะ อยู่อัพสเตทขนาดหนาวๆ ยังมีคนเพิ่นปลูกบักโม่ ก็ก่อนหนาวสิมาก็ได้กินอยู่เด้อล่ะค่ะ แต่ส่วนมากบ่ได้กิน โอ้ย ส้มคัก ส้มบ่ส้มซื่อๆ กัดปากพร้อม อยู่ที่บ้านเราถ้าใครเดินผ่านต้นกระบองเพชรนะคะ ถ้าเจอกระบองเพชรมีลูกแล้วสีขนาดนี้แล้วอ่ะ ต้องโตเท่า คือถ้าลูกที่แก่ค่ะ จะมีลักษณะอย่างเงี้ย เก็บมาเลย แล้วก็เอามาวางไว้ เดี๋ยวเขาก็สุก อย่าปล่อยให้เขาเน่าทิ้งนะคะ เพราะว่าผลกระบองเพชรมีประโยชน์มาก โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวาน มันช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ต้องขอโทษด้วยที่ใช้มือที่เลอะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไม่พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ